สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า เมื่อมีเวลาเหลือน้อยควรจะปฏิบัติอย่างไร ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือน้อยเนี่ยเพื่อนๆนะฮะ เราก็ใช้อย่างที่พระศาสดาทรงบอกว่าให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะรอคอยการตายนะฮะ ก็คืออยู่กับลมหายใจเข้าออกเพื่อนๆ นะฮะ เกาะตรงนี้ก่อน ลำดับต่อไปเนี่ยก็ให้พยายามฟังคำตถาคตอยู่เรื่อยๆเนืองๆนะฮะแผ่นอนาปาแผ่นปฐมธรรม แผ่นก้าวย่างอย่างพุทธะ คารวะชั้นเลิศเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นพุทธวจนะทั้งหมดนะฮะ ที่จะให้ คนรู้คำพระศาสดาซึ่งจะได้ฟังจากคำพระศาสดาโดยตรงเนี่ยหรือฟังจากผู้ที่นำคำพระศาสดามาถ่ายทอดเนี่ย ตัวสำคัญเนี่ยอยู่ที่บทพยัญชนะที่พระเจ้าได้กำหนด สมาธิมาเป็นอย่างดีซึ่งเป็นอนุสาสนีนะฮะ ซึ่งพระเจ้าบอกว่าถ้าใครเนี่ย ก็ตามได้ยินได้ฟังคำของตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย จะสามารถ ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้เพื่อนๆคือเป็นถึงอนาคามีบุคคลนะฮะ ดังนั้น เขายังมีโอกาสที่จะเป็นอริยบุคคลได้นะฮะ แล้วก็หลายๆคนที่ผ่านมา ก็ใช้อย่างนี้นะฮะ อ่านพระสูตรให้ฟัง นะฮะ ทางโทรศัพท์บ้างอ่านจากหนังสือบ้าง ข้างเตียงคนไข้นะฮะ เปิดแผ่นพุทธวจนะให้ฟังนะฮะ ผลที่ได้รับคือ คนเจ็บป่วยเนี่ยจะมีความสงบนะฮะ และเวลาตายแล้วเนี่ยก็จะผิวพรรณผ่องใสเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ตรัสไว้กับพระอานนท์ในพระสูตรพระคุณะ ขณะมีทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเนี่ย ก็สามารถละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้เพื่อนๆแล้วก็ผิวพรรณผ่องใสเวลาตายนะฮะ นี่คือไม่จำกัดเลยว่าเคยประพฤติปฏิบัติมาหรือเปล่าขอให้เวลาก่อนตายเนี่ยได้ยินได้ฟังคำของตถาคตนะฮะ การบรรลุธรรมของเขาเนี่ย ไม่ต่าง กับคนที่บรรลุธรรมมาแล้วเนี่ยแม้ร้อยปีเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้ถึงพระพระอรหันต์ได้พระอนาคามีได้อยู่ที่อินทรีย์ของเขาแต่ขั้นต่ำเนี่ยอนาคามีเนี่ยได้แน่นอน ถ้ายังมีเหลือเวลาอีกก็ ให้ปฏิบัติห้าประการของผู้เจ็บป่วยไข้หนึ่งให้พิจารณาความไม่งามของกาย สองพิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหารอาหารที่กินไป ให้เห็นเป็นความปฏิกูล